ปรุงแต่งอาหารนะครับ ครับมาดูที่ต้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าต้น เราปอกกาบออกนะครับ ผมว่าหนอนเจาะอยู่นี่แน่ๆเลยนะครับ เจาะในลำต้นนี่แหละสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายมนคนเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับวิธี ปอกกล้วยนะครับ เรื่องกล้วยกล้วยแต่ไม่กล้วยนะครับดูนะฮะ ดูข้างบนนะครับ ใบเหลืองหมดแล้ว คาดว่าน่าจะเป็น หนอนเจาะกอหรือว่า ตายพายแต่ผมว่ามันจะออกทางตายพายมากกว่านะครับ สำหรับกล้วยที่ กำลังจะแก่นะครับแต่ยังไม่แก่ครับดูนะฮะยังไม่เต็มนะครับเสียดายนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ ผมเสียดายถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เหลืองอย่างนี้มีโอกาสเครือหักนะครับ แล้วเครือของท่านจะหลุดจะหัก ต้นจะล้มนะครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนะครับให้ทำ แบบผมลองทำดูนะครับเพราะผมเคยทำแล้วนะครับที่การที่เราจะ ใช้ สำหรับ แก้ปัญหา ปลายเหตุนะครับไม่ใช่ต้นเหตุนะครับต้นเหตุก็คือวิธี ตัดทิ้งและปลูกใหม่เลยครับแต่เสียดายนะครับ แต่ผมเสียดายเขาจะเป็นเขาจะแก่แล้วผมก็ใช้วิธีตัดใบออกครับ ตัดใบเหลืองๆนะครับใบที่เหลืองตัดออกให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ เราจะเก็บไปสักสองสามใบก็พอนะครับ รีออกให้หมดเลยเสียดายนะครับท่านผู้ชม เวลาเราปล่อยไว้เดี๋ยวต้นจะหักนะครับจะโค่นนะครับ แล้วตัดออกเลยใบ เอาไว้สักสามใบพอนะครับใบธง ธงเราเก็บไว้นะครับแล้วก็ใบนี้ยังไม่เหลืองเท่าไหร่เก็บไว้ใบนี้ก็ไม่เหลืองเท่าไหร่เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่มี ใบ ปรุงแต่งอาหารนะครับ ครับมาดูที่ต้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าต้น เราปอกกาบออกนะครับ ผมว่าหนอนเจาะอยู่นี่แน่ๆเลยนะครับ เจาะในลำต้นนี่แหละ นี่คือวิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ครับลองทำวิธีผมนะครับ แล้วก็กรีดเลยนะครับท่านผู้ชมให้กรีดลำต้นเลยนะครับ กรีดยาวเลยนะครับ เพื่อให้อากาศเข้าไปแล้วก็ให้แดดส่องเข้าไปนะครับ เสียดายนะครับถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวตายนะครับท่านผู้ชม กรีดสักสองสามที่นะครับเห็นไหมฮะ กรีดเลย แต่เสียดายนะครับ ดีก็ปล่อยไว้ทิ้ง เดี๋ยวก็ตายนะครับถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เห็นไหมฮะทำแค่นี้นะครับ กรีดรอบๆเลยยิ่งดีครับ นะสักสามสี่แผล ห้าแผลก็กรีดไปเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชม กรีดเลย ปล่อยไว้นะครับปล่อยไว้เดี๋ยวต้นจะหักนะครับ เห็นไหมตัดออก แต่งเขาหน่อย ตัดออก นะครับ นะฮะง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเอาง่ายๆ เราก็เก็บไว้สักสามใบพอนะครับ เดี๋ยวผมว่าสักสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะแก่แล้วนะครับเสียดายนะครับท่านผู้ชม ถ้าปล่อยไว้นี่มีโอกาสโค่นล้มหักนะครับเสียดายนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูที่ต้นที่ผมกรีดไว้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นเห็นไหม ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่เขายังไม่มีลูกนะครับ นี่ดูแผลนะครับ ผมกรีดไว้เมื่อก่อนใบเหลือง ใบเหลืองเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเขาเขา แตกยอดแตกใบใหม่มาจะเขียวแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เห็นไหมฮะได้ผลอยู่นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมกรีดผมกรีดไว้ ครั้งก่อนผมกรีดไว้อยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้ว ประมาณครึ่งเดือนครับนี่ฮะ กรีดไว้อันนี้ผมก็กรีดไว้ เสียดายนะครับท่านผู้ชมถ้าตัดทิ้ง อย่าตัดทิ้งนะครับ รอให้ลูกแก่หรือให้เขาลูกออกลูก ก่อนแล้วค่อยตัดนะครับเสียดายครับผมเห็นไหม ผมกรีดไว้ดูแผลครับ แผลกรีด เขาไม่ตายครับเขาไม่เป็นไร นู่นดูท้องใบเห็นไหมใบเขาเขียวขึ้นมานะครับ คาดว่าจะน่าจะได้กินลูกอยู่นะครับเนี่ย ต้นนี้เหมือนกันเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมง่ายๆครับ ลองเอาไปใช้ทำใช้นะครับท่านผู้ชมลองมาทำดูนะครับ แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งปลูกใหม่นะครับ แต่นี่คือวิธี ปลายเหตุนะครับ ปลายเหตุถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายเพราะลูกเขาแก่ ลูกเขาจะแก่แล้วสักครึ่งเดือนเขาก็แก่แล้วเสียดายนะครับท่านผู้ชม ลองไปทำอย่างผมนะครับ ให้กรีดสักสองสามแผลนะครับ กรีดยาวนะครับอย่าไปกรีดขวางนะครับให้กรีดยาวลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วคิดว่าน่าจะแก่อยู่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมฮะง่ายๆนะครับ ลองเอาไปใช้นะครับท่านผู้ชม ลองไปใช้ดูนะครับ เผื่อท่านจะได้กิน กล้วยนะครับเสียดายนะครับถ้าจะตัดทิ้งเลยก็เสียดายนะครับท่านผู้ชม หลังจากได้ชมคลิปผมแล้วเห็นคลิปผมมีสาระมีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ